สวัสดีครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่อง บ่าวชนหาอยู่หากินเนาะครับพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดครับ จะพาไปหาเห็ดในป่าเนาะครับได้ยินข่าวว่าเห็ดออกพี่น้อง ยุงก็หลายหลายครับไปครับไป หาเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่ นี่ครับพี่น้อง เขามาตีนป่าแล้วเนาะครับเนี่ย จะเข้าไป ยุงก็หลายหลายพี่น้อง ยุงหลายครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นเห็ดไข่ครับนี่เห็นละดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้เป็นจีครับนี่ หักเอาขามันออกเด้อครับพี่น้องนี่ พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยน้ำปลาน้ำดงนะครับหาเห็ดหนาเห็ดออกกะ พาพี่พาน้องมาหาเห็ดครับในป่าครับ ไปครับหาต่อไปครับพี่น้อง ลืมหอดกระตาพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดก็ได้ เพราะว่า แถวนี้ผมเคยมา หาแล้วเที่ยวก่อนนะครับเพิ่นเคยออกเห็ดไข่ครับ มารอบนี้ผมก็มาเบิ่งหม่องเก่าแล้วพี่น้อง กับพอได้กินคือเก่าแล้วครับนี่ ครับ ดอกงามๆพี่น้อง แบบงามเลยครับพี่น้อง ขามันจังสี หักออกเด้อครับพี่น้องกันไปพ้อเห็ดก็ เอาเน็บไว้จังซี่แหละครับปีหน้าก็จะออกอีกครับ เอ้า ครับ ดอกงามๆครับพี่น้อง โอ้กิ่งขุนหลุนขุนหลุนลงพี่ละพี่น้องเลย นะครับ ผมก็ขึ้นมาผมผันลืมถุงพี่น้องเอ้ย ใส่กระเป๋าผ้านี่ละ นะครับ ลงใส่กระเป๋าผ้าครับพี่น้อง ออกไปน้ำปลาจวดครับ โอ้ยพี่น้อง บนบอกที่ครับพี่ โอ้ยจีพี่น้องจี จีเพื่อนพี่น้องเบิ่ง สิท่านเข้าเจ้าบ่ล่ะพี่น้อง สิท่านเข้าเจ้าอยู่บ่ล่ะครับพี่ โอ้ยยุงกะกัดพ่อยุงพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามงามพี่น้องพ่วมเป็นจีครับ สิท่านเข้าเจ้าบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะอวนครับพี่น้อง บนบ่อได้ครับ พี่โอ้ย มีแต่กีเห็ดไข่ครับพี่น้อง เดือนสิได้มาจอบตะเสาแล้วครับ เป็นตะเสาอ่อนครับ นะ มื้ออื่นจังสิมาเอาเนาะครับกีหน่อย เดี๋ยวหาต่อไปครับพี่น้อง นี่แหละครับเห็ดที่เก็บมาออกมาแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ พอได้อยากได้กินครับพี่น้องเนี่ย ก็ดอกใหญ่ๆครับ พี่น้อง เป็นแต่สวรรค์บ่ครับ เอ้ย ดอกใหญ่ๆเลยครับ ไปครับ ที่ผมเฮ็ดไว้ผมไปตองปกไว้นะครับพี่น้อง เพิ่นจะ มามื้ออื่นเพิ่นจึงหามันทามาบ่ทันเพิ่นพอได้ อันนี้นะครับ ไปพี่น้อง ออกไปหาต่อไปครับ เทียบหมานครับพี่น้อง ไปน้ำตีนปลานี่แหละครับ เอ้ยเห็ดอย่างน้อเหลียงๆพี่น้องเอ้ย บ่เคยเห็นจักเทื่อ นี่ครับ จะเป็นเห็ดหยังผมบ่เคยเห็น ผมกะบ่เก็บเลยครับพี่น้อง เพราะว่าบ่เคยเอาครับ เพราะว่า เพิ่นออกรอบก่อนนะครับพี่น้อง ก็มีพ่อได้อยากได้กินอยู่ครับ บ้านนี้ตัวนี้มันเป็นรอบสองผมก็เลยมาเบิ่งอีกนะครับ เพิ่นก็ออกให้ได้กินคือเก่าแหละครับพี่น้อง ไปครับ บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย สิเบิดซ้ำนี่ละ บ่บุ ไปครับ หาอวยออกเมียแล้วครับ ยุ่งหลายแท้ๆพี่น้อง ขนาดจะมีประมาณนี้ละคือ โอ้พี่พี่น้อง นี่ครับดอกหนึงครับโอ้มันมันครับ แดดส่องด้วยครับผมออกมาข้างนอกพี่น้อง แดดจากส่องเนี่ยครับ แดดจากส่องเนี่ย โอ้ย นี่ครับ เหยียบมันเหยียบพี่น้องอยู่ขวางขวางทางเถลออยู่ครับ เหยียบมันเหยียบพี่น้องโอ้ยเป็นแต่สะอ่อนครับ ดอกใหญ่ๆเลยครับนี่ โอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ เอาซ้ำนี่เด้อครับพี่น้องผมจะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ เพราะว่ายุ่งหลายเสียเหลือเกิน สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ